โอเค สวัสดีคนดูทุกท่านเฮียเช็คแป๊บได้ยินเสียงปะวะ <laughs> สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับผม ก็ไอ้เฮียมันทำไม ผมรู้สึกกล้องมันช้าๆกว่าเสียงใช่ไหม น่าจะเป็นบั๊กครับช่างมันแล้วกันเนาะวันนี้ไม่เป็นไร โอเค สวัสดีคนดูทุกท่านครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของแอดเจ เดี๋ยวคลิปบิน <laughs> โอเคนะครับผมวันนี้เรามาแก้มือเกมค่าย Pragmatic กันดีกว่าครับผมนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแอดเจอีกรอบหนึ่งครับผมโอ้โหจะพูดไม่รู้เรื่องเลยสำหรับใครที่เพิ่งมาดูอุ้ยมันร้อนนะขอเปิดแอร์แป๊บหนึ่งนะ โอเค ใครที่เพิ่งมาดูช่องของแอดเจนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตาม เพราะว่าช่องของผมนั้นแจกทุนทุกวันนะครับนะใครที่เป็นสายทุนน้อยก็อย่าพลาดนะครับผมนะ วันนี้เราไปอยู่กับเกม Exmo ของ X Me Bet นั่นเองนะครับผมคุณผู้ชม โอเค มาเราจะมาซัดกำนันอ้อดีไหมอ่ะเรามาแก้มือบ้านหมาเลยครับผมคุณผู้ชมนะ The doghouse megaway นะครับผมเนื่องจากคลิปก่อนเนาะเราพูดเอาไว้ว่าเราจะมาซัดหน้ามันนะครับผมเนื่องจากมันดูดเงินของเราไปเยอะตอนนี้หาไม่เจออ่ะอยู่นี่เราเราพูดตอนในเกมดีกว่าจะได้มีเสียงดนตรีแบบเพราะๆพริ้วๆได้ยินเสียงชัดเจนเนาะโอเคเราได้ยินแล้วอ่ะดนตรีมาแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นเวลาที่ผมเพิ่งตื่นนอนเบอร์เบอร์หน่อยแล้วกันอาจจะพูดไม่รู้เรื่องนะตื่นมาผมก็ซัดเลยครับผมมาแล้วซื้อฟรีกันดีกว่าครับผมนะเปิดมาจะไปที่ free spin สองพัน บาทไทยถ้วนนะครับผมนะซัดเลยแล้วกันรอสำหรับคลิปนี้มีกิจกรรมการแจกเหมือนเดิมนะครับผมนะทำยังไงนะครับผมนะหนึ่งกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของผมนะครับผมนะเพื่อลุ้นเพื่อเป็นการแบบแลกสิทธิ์เข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับผมสองอย่างนั้นตอบคำถามกติกาในเกมนะครับผมนะซึ่งในแต่ละคลิปผมจะมีคำถามเนาะให้คุณผู้ชมนะครับผมนะตั้งใจฟังให้ดีแล้วก็มาตอบคำถามแล้วกันโอเคตามนี้นะส่วนผมเปลี่ยนวิธีการประกาศผลใหม่เดี๋ยวผมจะประกาศใน YouTube ในคลิปนี้เลยแต่ว่าคลิปที่ทำวันนี้คุณผู้ชมจะได้รับการประกาศผลในวันพรุ่งนี้นะครับผมส่วนคลิปที่ทำเมื่อวานก็จะได้รับการประกาศในวันนี้นะครับผมซึ่งผมจะประกาศในคอมเมนต์ใต้ลิงก์นี้ไม่ใช่ไม่ใช่ในลิงก์ดิใต้ใต้ใต้คลิปนี้นะครับผมนะซึ่งเป็นเอ่อคอมเมนต์ YouTube ของผมเองเลยผมจะคอมเมนต์ว่าใครได้รับรางวัลบ้าง user อะไรบ้างนะครับผมนะซึ่งให้คุณผู้ชมนะครับผมนะใครที่มี user ในประกาศนะติดต่อรับของรางวัลทางแฟนเพจนะครับผมนะซึ่งเป็นเงินรางวัลหนึ่งร้อยบาททั้งหมดอาจจะมากกว่าสิบท่านนะครับผมถ้าภารกิจผ่านซึ่งคลิปนี้ขอภารกิจเหมือนเดิมเลยขอคนละหกสิบไลค์นะครับผมนะไม่ใช่ขอคนละหกสิบไลค์ดิขอหกสิบไลค์สำหรับคลิปนี้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวขอกดเลือกก่อน ไป คุณผู้ชมเวลาตอบคำถามต้องคอมเมนต์ user ของตัวเองด้วยนะครับผมนะ ไม่งั้นจะเติมรางวัลเข้าไปไม่ได้นะครับนะโอ้รางวัลวายมาสวยนะรอบนี้วายแถวสามมาหน่อย จะให้ดีเกมบ้านหมานะผมนะต้องเข้าวายสาม วายสี่ วายห้าครับผมนะ ถ้าวายน้อยอย่างนี้คือไม่ค่อยคุ้มอะไร ดูทรงน่าจะแบบว่าแห้งครับผม คือที่ผมไม่ปั่นเอาเพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่ปั่นแล้วมันไม่เข้ารอบก่อนไม่เครียดจัดเลยครับผม วูวายมาไกลเลยวายอย่างนี้รอลุ้นแจ็คพอตพิเศษอย่างเดียวครับผม ซึ่งเข้ายากนะวายวายทรงนี้ โอ้ไอแม่ย้อย โอ้โห ซื้อสองพันได้สองร้อยไอแม่ย้อยกูจะล่อง ซื้อสองพันได้สองร้อยคุณผู้ชม มันเกินไปอ่ะผมว่าบางทีมันเกินไปจริงๆ เกมสล็อตเนี่ยเราจะชนะไม่ชนะขึ้นอยู่กับ scatter อย่างเดียวเลยนะล้วนๆเลย การแตกนอกเกมนะผมนะเป็นอะไรที่ทำให้เราชนะได้ยากจริงๆนะคุณผู้ชม โอ้ สตาร์ทได้ดีคุณผู้ชม nice ผมว่าไม้นี้มีแตกหมื่นอะ ไม่วะ คือมันจะติด big win รัวๆเลยครับผมถ้ามาทรงนี้นะ แต่จะ work กว่านี้ถ้ามีคูณอีกเพิ่มอีกตัวหนึ่ง น่าจะหมดแล้วผมว่าจริงๆคูณน่าจะมีแค่สาม อ้าวไอ้เหี้ยบอกว่าติด big win รัวๆแล้วไม่ติดเขินเลยนะกู โอ้เอ้ยได้อยู่ห้าแถว nice เฮ้ย แล้วกูไปขี้โม้เขาว่าติดหมื่นไอสัตว์วิได้อยู่ไฟอัพคายเซนซาชินอลนะครับผมนะพันเก้าไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ โอ้แล้วไม่เป็นหมาแดงอ่ะไม่เป็นหมาฟ้า ถ้าหมาฟ้ามาช่องสุดท้ายได้เยอะเลย ไม่เป็นไรครับผมก็ถือว่า ตามทุนแค่ยี่สิบบาทนะครับผมนะสำหรับไม้นี้เนาะ รวมๆจากไม้ก่อนหักลบกันไป ไป ซื้ออย่างเดียวไม่ไล่แล้ว ไล่ไม่ไม่ไม่เข้า ไล่ไม่เข้าก็ต้องซื้อนะผมนะ นี่คือเทคนิคลับฉบับแอดเจครับผม ผมลองไปกดเว็บอื่นดูมาเมื่อกี้นี้แม่งแห้งก็เลยไม่ได้เอาแบบว่า ไม่ได้กดไม่ได้กดอันนี้นะอัดคลิปอัดอะไรเลยนะครับผมนะเพราะว่ามันแห้งนะ อะไรแปดแปดสปินอะไรทำนองนี้จำไม่ได้ครับผมไปลองเล่นดูนะแม่งแห้งเลยเหมือนกันนะผมไปเปลี่ยนเว็บไหนก็เหมือนกันนะจริงๆผมว่าแม่งดวงส่วนใหญ่เลยนะครับผมนะ โอ้ เป็นดวงก็ส่วนใหญ่นะเดี๋ยวเหมือนช่วงนี้ผมจะดวงตกด้วยผมต้องไปเอ่อ ทำความดีถวายสังคมสักหน่อยครับผมใครที่ดวงตกนะลองไปทำความดีถวายสังคมดูอัดแม่งเลยสัตว์เบ็ดสองพันสี่ ไปวิ่งไป ทำไมมันไม่มาสี่ตีนสักทีวะ หมาเหี้ยอะไรมีสามตีนพิมขาด้วนเหรอ จริงๆช่วงนี้ที่ผมไม่เศร้าตอนเวลามันแตกเพราะผมแม่ง เกลือจนเกลือจนชินแล้วคุณผู้ชมนะเออแม่งเกลือจะแบบว่าอ๋ออ๋อจะเกลือเหรออ๋อเกลือเลย แบบไม่รู้จะไม่รู้จะเศร้าอะไรอ่ะคือมันเกลือจนแบบว่า จะพูดไม่ออกอ่ะ ดูดิ ดูดิคุณผู้ชมคือมันเกลือถึงขั้นแบบว่าผมไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ เห็นไหม โอเค last last time ไม้สุดท้ายนะครับผมนะ ซึ่งเดี๋ยวขอถามคลิปนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะ คุณผู้ชมคิดว่า ไม่ไม่ไม่ ไม่ต้องคิดว่าเดี๋ยวขอคิดคำถามแป๊บนึง นิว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 ขอผมคิดคำถามแป๊บนึง คิดไม่ออกว่ะ เอาว่าให้คุณผู้ชมนะครับผมนะ บอกเหตุผลว่าทำไมถึงติดตามช่องผมนะครับผมนะ เพราะอะไรนะครับผมนะ เออ แล้วก็คอมเมนต์ยูตัวเองด้วยนะใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมแชร์ออกไปนะครับผมนะ ซึ่งวันนี้เออผมขอ เดี๋ยวเอาไว้คุยกันในไลน์ดีกว่านะ เดี๋ยวผมจะส่งข้อความหานะครับนะ ไป มึงไม่ต้องทำเป็นลุ้นไอสัตว์กูซื้อ เจ็ดฟรีไปเลย ไอตัวสิบห้าหมุนนี่แม่งเหี้ยครับผมจะเป็นเรื่องนะ ทางขวาเนี่ยนานทีปีหนมันจะเข้านะ แต่ตัวซ้ายก็ไม่ต่างกันทุกวันนี้ โอ้โห สุดยอดไปเลย สมชาย นายมันที่สุดอยู่แล้วเรื่องการเกลือ เฮ้ย วายอะไร โอ้โหได้แค่ nice เกือบตายเหี้ย เอาลองไล่ดูมา เป็นสามสิบสัก อ่ะร้อยไม้ไปเผื่อมันเข้า ฟุกก็เข้าไม่ฟุกเข้าก็ช่างมันนะผมก็จบคลิปนี้ไปเลยแล้วกัน <laughs> แม่งไม่เข้าเลยว่ะคุณผู้ชม ครึ่งทางแล้วครับ นะ มาครึ่งทางแล้วนะ อุ้ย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 ซัดหน้ามึงไงสัตว์ ไม่เข้าสักที เฮ้ย แย่นะคุณผู้ชมเป็นเนี้ย แย่มาก แต่เมื่อกี้ยังดีที่ตัวใหญ่มันออกมาจ่ายซ่อมคืนให้ไม่งั้นน่าจะหมดไวกว่านะ ดีไม่ดีวิ่งไม่ถึงร้อยไม้ด้วยผมว่าถ้าเกิดว่าตัวใหญ่ไม่ออกอ่ะ เป็นอะไรหมาพันธุ์อะไรนะพิทบูป่ะ ไม่รู้อ่ะ เป็นหมาแบบหมาตำรวจอ่ะโอ้โห ไอ้ชาติไม่แตกเลย โอ้พี่ไม่มีลุยวีตองมีแต่นี่ก้อนโตไอ้เหี้ยแม่งไม่เข้าเลย ร้อยไม้ครับผมคุณผู้ชมแม่งไม่เข้าเลยครับผม สุดจะไขว่คว้ายิงมาเลยเฮ้ย ถ้ามานี่ก็เข้ากับเบ็ดสามพันน่ะ เฮ้ย เฮ้ยถ้ารวมกับของเมื่อวานสี่ร้อยไม้เนี่ยเป็นเป็นหกร้อยไม้นะถ้าเกิดว่าไม่เข้าเนี่ย แม่งสุดแบบแม่งสุดมากครับผมนะ เฮีย โอ้เฮ้ยเกินไป เฮ้ย เฮ้ยดวงคนเรามันสวยได้ขนาดนี้เลยเหรอวะไอสัตว์ถามจริง อุ้ย โห คือช่วงนี้ผมจะพยายามลดเบ็ดลดราคาลดทุนในการเล่นลงมานะผมเล่นเท่าไหร่ผมก็ไม่แตกนะแม่งหมดเงินเยอะมากช่วงนี้นะผมนะเพราะงั้น ไม่ไหวนะ เสียทุกวันมาละหมื่นสองหมื่นเดี๋ยวก็เจ๊งกระบ้องตายหาผมคุณผู้ชม ไม่ต้องกินกันแล้วคงคงข้าวๆเนี่ย โอ้ ช่วงนี้แบบญาติๆเขามาอยู่กับผมเยอะผมมันเป็นวันรวมญาติกันนะของแบบ บ้านผมนะซึ่งผมก็เลยทำการไลฟ์ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวคนนู้นคนนี้ไม่ก็แหกปากว่าไป แบบแม่งวุ่นวายอะไรบ้างแล้วผมผมเลยไลฟ์ไม่ได้นะเดี๋ยวผมรอญาติๆผมกลับก่อนแต่ยังไม่รู้ว่ากลับมันช่วงไหนนะแล้วเดี๋ยว รอติดตามนะครับผมนะผมจะไลฟ์คือจะญาติผมกลับเมื่อไหร่ผมไลฟ์แน่นอนนะคุณผู้ชมซึ่งผมจะลองไปเล่นบาร์ดูด้วยนะเห็นมีคนเรียกร้องมาว่าแอดเจครับลองซัดบาคาร่าดูหน่อยผมก็ ผมก็ไม่ใช่เก่าจิ้งกันนะแต่ว่าก็เจอได้สัตว์ ไม่เป็นไรเจอไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะตังค์กูหมดแล้ว โอเคเรียบร้อยโรงเรียนจีนนะผมนะตามคอนเซ็ปต์นะครับผม ตามคอนเซ็ปต์ ใครจะอยู่ก็อยู่ครับผมไก่ปูเหี้ยเกมเหี้ยไอ้สัตว์เกมแม่งสวะเกมแบบว่าโอ้ดีชิว what the fuck you doing man โอ้ what the hell โกรธโกรธโกรธไปแล้วไม่ไม่ไหวอย่าลืมทำกิจกรรมนะเข้ามาแล้วก็กดแชร์ให้หน่อยแชร์แล้วก็อุตส่าห์แชร์และไลค์เถอะนะไหนๆก็ไลค์แล้วมึงตอบคำถามแต่นั่งดูคลิปแป๊บเดียวนะครับผมนะร่วมร่วมกันไปนะผมนะผมจะได้ ได้มีกำลังใจเพราะรู้ว่าคนดูจบแล้วกันเนาะผมจะแจกเฉพาะคนที่กดไลค์เท่านั้นนะครับผมใครที่ผมคัดชื่อไปอ่ะนะครับผมบางคนมาเม้นไม่ยอมกดไลค์อะไรผมไม่ให้นะ มันเทคได้นะทุกวันเนี้ยรู้ป่ะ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  รู้หรือเปล่า